เปิดราคาในประเทศไทย Sony Xperia วัน Mark หก และ Sony Xperia สิบ Mark หก พี่น้องชาวอารยธรรมปี สองพันยี่สิบสี่ เตรียมจะเปิดตัวเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ล่าสุดนะครับมือถือรุ่นนี้ก็ได้มีการถูกนำมาเปิดตัวนะครับในประเทศไทยด้วย ไม่ว่าจะเป็น Sony Xperia วัน Mark หก แล้วก็ Xperia สิบ Mark หก นะครับ ในส่วนของ Xperia วัน Mark หก ตัวนี้เนี่ยจะมีหน้าจอที่กว้างขึ้นนะครับ เป็น สิบเก้าจุดห้าต่อเก้า ใกล้เคียงกับค่ายมือถือในตลาดทั่วไป คือกลับมาเป็นมือถือไซส์ปกติอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ในส่วนของกล้องหลังนะครับ ก็จะมี Exmor T นะครับ ประกบคู่ด้วยเลนส์ ZEISS ซึ่งเป็นเลนส์ telemacro นะครับ เป็นรุ่นแรกของทางค่าย แต่ยังมีการอัปเกรดนะครับ สามารถซูมแบบ True Optical Zoom แบบขยับชิ้นเลนส์ได้จริงนะครับ ไกลระยะ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรเลยทีเดียว ก็ถือว่าเน้นในเรื่องของออปชันตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีนะครับ Human Pose Estimation นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นช่วยการคาดเดาการเคลื่อนไหวของมนุษย์นะ ช่วยเรื่องการถ่ายภาพเนี่ยให้มีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ สเปคของ Sony Xperia วัน Mark ที่ หก จะอยู่ที่หน้าจอ โอ แอล อี ดี นะ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ครับ Touch Sampling Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ Snapdragon แปด Gen สาม ครับ แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก เพิ่มเมมได้ หนึ่งจุดห้า เทราไบต์ กล้องเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide สิบสอง ล้าน Telephoto สิบสอง ล้าน กล้องหน้า สิบสอง ล้านพิกเซล ระบบเสียง Hi-Res Hi-Res Wireless สามร้อยหกสิบ องศา Reality Audio เชื่อมต่อเครือข่าย ห้าจี แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ การชาร์จเร็ว ชาร์จไร้สาย น้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กรัมเท่านั้น ในขณะที่รุ่นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือ Sony Xperia สิบ Mark สี่ ขออภัย Mark หก เนาะ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี นะครับ หกจุดหนึ่ง นิ้ว Full เอช ดี Plus นะครับ Refresh Rate หกสิบ เฮิรตซ์ นะครับ Touch Sampling Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แล้วก็มีชิปเซตเป็น Snapdragon หก Gen หนึ่ง นะครับ แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เพิ่มเมมได้ หนึ่งจุดห้า เทราไบต์ กล้องหลังนะครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide สิบสอง ล้าน กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลครับ ลำโพงค่อนข้างมาครบเลย ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วนะครับ กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกห้า ด้วย น้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กรัมนะครับ ส่วนตัวนี้วางขายในประเทศไทย ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวมาอัปเดตเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ราคาที่หลุดออกมาในเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ในส่วนของ Xperia วัน Mark หก จะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เริ่มต้น สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย